ที่เป็นคนตัดสินนะฮะ ลุ้นไปพร้อมกัน อ้าวใครเชียร์ทีมนี้เอาส่งเสียงมาแล้วในสตูดิโอ และทีมพี่ตบมือส่งมือส่งเสียงมา และทีมที่ได้เป็นแชมป์ในรายการ The Masterpiece คือ อย่างที่บอกมาตั้งแต่ตอนเริ่มรายการนี้ครับ รายการนี้ตัดสินกันยากมาก เนื่องจากว่าเป็นศิลปะในทุกๆแขนงครับ ไม่มีใครเก่งกว่าใครครับ อยู่ที่ความชอบส่วนตัว และจริตส่วนตัวครับ ที่เราเลือกชอบในสิ่งที่เราชอบเท่านั้นเอง ต้องขอขอบคุณผู้กำกับและนักแสดงนำทุกๆคนครับที่ให้เกียรติกับรายการเราในการรังสรรค์รายการดีๆแบบนี้ครับ และนี่คือผลตัดสินนะฮะจากคนไทยทั้งประเทศเลย ทีมไหนจะได้แชมป์กันแน่ สำหรับ trophy นี้ สำหรับแชมป์ในรายการนี้ครับ และแชมป์ของรายการ The Masterpiece คือทีมของ มาดามมดและ สร้างรายการดีๆแบบนี้ให้กับคนไทยได้โชว์ฝีมือนะครับ เย้และ trophy เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะแชมป์ของรายการ The Masterpiece ครับกรี๊ดเลยครับพี่หมูชยนพและมาดามมดครับ